สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าววันได้แกงปลาหลดครับ แกงปลาหลดไข่นะครับพี่น้องโตน้อยๆแต่แฮ่งไข่ดีขนาด โตส่ำนี้นี่คือพอกินนะครับ แบบว่าบ่มีหม้องถิ้มครับ กินได้หมดโตครับ เห็นบ่ครับ ไข่โอนโยนอยู่ครับ อื้อ ไข่ทุกโตเดะครับตัวน้อยๆนี่ มันถูกฝนครับ ใส่ใบบักขามอ่อนแล้วก็เป็นบักเล่นครับ เปรี้ยวๆหอมๆนะครับนะ ราดด้วยแจ่วพริกผงแจ่วพริกขั่วนี่แหละครับ ตัวนี้ครับ เข้ากันดีขนาดนะครับ ผักครับเรามีเป็นผักชีจีนต้นหอมครับ แล้วก็มะเขือ แล้วก็แตงครับผม กับข้าวเหนียวร้อนๆทางล่างคือเก่าครับ ฝากนะครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้บ่าววันนำด้วยนะครับ พี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่าววันก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม มาพี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห่างครับแซ่บๆนำบ่าววันโลดครับผม ป๊าด ข้าวเหนียวก็ติดมือนี่ครับ ที่เด็ดมันอยู่หม้องนี้ครับ โตส่ำนี้นี่คือกินได้แบบ กินได้หมดโตอะครับพี่น้อง เนี่ย อื้อ คักขนาด อืม มันดีขนาด โอ้ย ไข่ แซ่บมาก อืม อืม หอมห่วยๆ นี่พี่น้องตัวพอดีกินเลยเดะ แดดเดียวทอดก็แซ่บเดะครับ ตัวส่ำนี้ ได้มาครึ่งกิโลบ่าววันแกงหมดเลย นี่ใส่กับข้าวเหนียว อื้อ ได้ซดน้ำโก๊กๆ คักขนาด อืม ข้าวติดมือ ป๊าด คักขนาด อืม อืม ไข่มัน ไข่ปลาหลดเป็นไง อืม อืม โลละสามร้อยกว่าบาทครับ แม่ค้าของป่าขึ้นมาจากกาฬสินธุ์ อืม ได้มาครึ่งกิโล แกงมันเลย มันดีขนาด โอ้ย อืม ไข่ เต็มท้องแล้วเนี่ย โอ้ย ไข่ดีขนาด อืม ส้มลุยๆครับ โอ้หอม คือมันสิมีเอกลักษณ์รสชาติของมันก็ยังอึ่งแหละครับ มันนี่มีกลิ่นของมันเด้พี่น้อง อืม ผักเนี่ยมาประดับซื่อดอกครับบ่เน้นครับเอาเน้นเน้นนู่นครับ เน้นปลาหลดครับเนาะมึงมันแซ่บ อืม อื้อหือ ตัวน้อยๆมีแต่ไข่ บ่แม่นบ่มีก้างเดะครับอืม อืมก้างมัน แต่งตัวน้อยมันก้างอ่อน อื้อหือ ก้างมันกรอบ อืมไข่ อืม อืม ข้าวนี่คือติดมือคักครับ ติดแบบว่า อื้อ บ่จ่งหม้องติดเลยบัดเถาะ มันครับ อืม ยำพรวดๆๆอยู่ครับ กระดูกมันนี่กรอบดีขนาด ป๊าด พี่น้องครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าเด็ดมากครับผม แซ่บ หยุดบ่อยู่ครับ รูรีขนาดเลยครับผม เอ้า พี่น้องรับชมแล้วก็จัดเด้อครับ สิได้แซ่บๆครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำแหน่ครับมื้อนี้ เอ้า มื้อนี้วันนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ